วันนี้เราจะมารื้อเครื่องดัดogura ทางลูกค้าแจ้งมาว่าเครื่องดัดไม่มีกำลังนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับผม อันแรกนะครับที่ผม รื้อออกมาคือ ซีล รับแรงอัดของน้ำมันไฮดรอลิกนะครับผมซึ่งทางผมได้รื้อออกมาคือทั้ง3ตัวนี้นี่คือ มันแข็ง เพราะว่าเกิดจากการใช้งานน้ำมันไฮดรอลิก เวลาการใช้งานน้ำมันไฮดรอลิกร้อน แล้วก็ระบบ การดัดทำให้รีดน้ำมันออกจากกระบอกไม่หมดนะครับผม ตัวนี้เราก็ต้องจำเป็นเปลี่ยนออกทั้งชุดนะครับผม ส่วน ซีล2ตัวนี้ก็คือการรั่วซึมของน้ำมันไฮดรอลิก ออกจากแกนไฮดรอลิกนะครับผมซึ่งซีล2ตัวนี้เป็นการรีดน้ำมันไฮดรอลิก นะครับผมรับแรงอัดจากการเคลื่อนไหว ของกระบอกไฮดรอลิกนะครับผม เวลารื้อออกแล้ว ตรวจสอบซีล2ตัวนี้ให้ดี นะครับผม ส่วนโอริง2ตัวนี้นะครับผม รับแรง การให้ตัวของกระบอกไฮดรอลิก ในขณะการทำงานตัวนี้เป็นตัวช่วยซับแรงการเคลื่อนไหวในขณะที่กระบอกไฮดรอลิกหรือ แกนไฮดรอลิกทำงานนะครับผมสองตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนออกเหมือนกันทั้งชุดนะครับผม แล้วก็เราก็มาเช็ค รอยฉีกขาดของแกนนะครับผมว่า แกนคดไหมหรือว่ามีรอย เสียดสีหรือ มีการ กระแทก ต่างๆนะครับผมจากการดัดนะครับผม ส่วนหนึ่งก็เรามาเช็ค ในกระบอก ดูว่าในกระบอกเนี่ย มีรอยหมายถึงว่าซีลสองตัวนี้ เสื่อมสภาพหรือหมดสภาพตามอายุการใช้งานนะครับผม ซีลสองตัวนี้จะเป็นซีลที่รับน้ำมันไฮดรอลิก จากการ ดัด ของเครื่องนะครับผม ในขณะที่เครื่องทำงาน ดัดเดินหน้านะครับผม กระบอกไฮดรอลิกจะรีดน้ำมันออกมาด้านหน้านะครับผมซีลสองตัวนี้นะครับเกิดการเสียหายก็คือมันแข็งตัว นะครับ ทำให้รีดน้ำมันไม่เต็มที่ แล้วก็จุดสำคัญก็คือซีลสองตัวนี้จะไม่อยู่ในจุดศูนย์กลางในขณะที่เครื่องทำงาน ทำให้เกิดรอยนะครับผมสองตัวนี้ก็คือปัจจัยหลัก ในเครื่องดัดไฮดรอลิก นะครับผมรอยในกระบอกนี้เราก็เช็คดูว่ามันลึกไหมถ้าเราไม่ลึกก็สามารถกระดาษทรายลูกออกถ้ามันลึกก็ ต้อง ทำการซ่อมบำรุงต่อไป ก็ในอีกส่วนหนึ่งก็คือถุงลมเป็นถุงที่รีดน้ำมันเพื่อทำให้น้ำมันไฮดรอลิก ดันเดินหน้าหรือว่าถอยหลัง ในส่วนนี้คือเป็นถุงที่ใช้สำหรับดูดหรือดันแกนไฮดรอลิกออกนะครับการเช็คถุงลมนะครับเราก็ต้องดูว่ามีรอยรั่วรอยฉีกขาด นะครับผมรอยรั่วรอยฉีกขาดเนี่ย เกิดจากสาเหตุด้วยอะไรคือหนึ่งคือน้ำมันไฮดรอลิกสกปรกคือมีเศษเหล็กเศษปนเปื้อนเข้าไปนะครับ การขยับตัวของถุงลมพองออกแล้วก็ยุบลงทำให้เกิดการเสียดสี ทำให้มีเศษเหล็กหรือว่าเศษวัสดุต่างๆที่เข้าไปในน้ำมันไฮดรอลิกที่สกปรก ทำให้ทิ่มแทงถุงลมไฮดรอลิกฉีกขาดได้นะครับผม ส่วนที่สำคัญก็คือ ซีลทั้งหมดเนี่ยมีอยู่7ตัวซีล5นะครับแล้วก็ โอลิง2ปัจจัยหลัก ของเครื่องดัดนะครับผม กำลังตกหรือว่าแรงดัดไม่มีทางช่างทุกคนก็ต้องมาเช็คในจุดนี้ด้วย เพื่อที่จะ รับแรงอัดของน้ำมันถ้าจำเป็นต้องเปลี่ยนก็สมควรต้องเปลี่ยนนะครับผมเพราะว่าซีลทั้งหมดเนี่ยคือช่วยรับแรงอัดแรงดันของน้ำมันในการดัดเหล็ก ครับ